ด้านหน้าคราวนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน อืม เฮ้ยปาไป เดี๋ยวก่อน อืม ทันอยู่ เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Weapon Master เปลี่ยนอาวุธลุยทุกสถานที่นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะต้องทำการปรับเปลี่ยนอาวุธต่างๆนะครับ ให้เข้ากับสถานที่แล้วก็ตามศัตรูที่เราได้พบเจอนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสถานที่หรือศัตรูที่จะได้พบเจอนั้นจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยเถอะ ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาติในการต่อสู้ในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ เลเวลที่หนึ่งลุย ดูสิ โอ้โห ตอนนี้มันก็คืออะไรเอ่ย ฮึบ อ๋อกระโดดได้ครับผม เอาละเปลี่ยนเป็นอันนี้ บ่า <laughs> มาแล้วก็วิ่ง อ๋อปากัวประมาณนั้นอุ้ยฟาดศัตรูให้กระเด็นไป ตอนนี้ศัตรูมีสองตัว ทุบลอยขึ้นฟ้าไปเลย เฮ้ย เดินช้า ปรับกันหน่อย เย่เรียบร้อย you win เลเวลที่สอง โอ้โห นี่มัน เฮ้ย มีตัวธนูกันด้วย เราต้องกางโล่ครับผม เอ้ย มาเดี๋ยววะ ค่อยๆเดินเข้าไป ฮึบ อืม ยิงไม่เข้า จากนั้นก็ ฮึบ ทุบไป <laughs> กระโดดครับผม มา ต้องพลิ้วๆ มา ถ้าแบบนี้เป็นโล่ ฮึบ เฮ้ย ก็ยังกันได้นี่หว่า โอ้ย แต่ว่าจะล่วง ใจเย็น ใจเย็น วิ่งต่อครับผม โอ้โห ล่วงลงมาแบบว่าโคตรสะใจ นี่สไลด์ แล้วก็ฮึบ อ้าว อะไรเนี่ย โอ้โห พลาดไปนิดหนึ่ง แม่เมื่อกี้บอกเลยว่าโคตรจะสวย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้า แม่เปลี่ยนไม่ทันนะผม ฮึบ ตอนนี้ไปครับผม มาใกล้ๆทุบเข้าไป เออ นี่ผม เทคนิคการเปลี่ยนอาวุธ เพราะฉะนั้นเราต้อง เอ้ย ทุบสองตัวแบบนี้ไปเลย จากนั้นก็สไลด์ปั๊บ เปลี่ยนอาวุธก่อนที่มันจะเข้ามาปาบเรียบร้อย เราตีไวกว่าเยอะ ไปละเพื่อน เย่ เลเวลที่สาม โอ้โห มันมีโล่ซะด้วยนะ ฮึบ อืม มาเนี่ย เฮ้ย ทุบได้ <laughs> หงายท้องไป ฮึบ หมุนตัว นี่ผม บาบ ลอยไปซะ ปั๊บ กระโดดปุ๊บ หืม สไลด์ อู้ ทุบไปปาบ มา เสียเวลาต้องวิ่งกันหน่อย ฟืบ เข้าเส้นชัยอีกแล้วจ้า เลเวลสี่กันต่อ ดูสิ อุ้ย ด้านหน้าคราวนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน อืม นี่ อุ้ย มีหอกให้ปาด้วย <laughs> แม่สุดล้ำจริงๆ เอ้ย เดี๋ยวก่อน มาปาหอกครับผม ปิ้วเข้าไป เออ เพื่อแบบว่า นี่ โอ้โห หอกแบบว่ากระเด้ง ต้องใช้ค้อนนะผม มา ฮึบ ใช้ค้อนอีกแล้ว บาบลอยขึ้น นี่ กระโดดไปเรื่อยๆ ฟรืบ มา เย่ เรียบร้อย เลเวลที่ห้า โอ้โห ศัตรูมีโคตรเยอะ ฮึบ อืม <laughs> แล้วก็ต้องป้องกันปั๊บปาหอกซีเออจากนั้นระยะประชิดต้องเปลี่ยนอาวุธกันอีกแล้วนี่กระโดดถ้าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอาจจะล่วงได้ครับผมบาบรัศมีของค้อนสุดยอดไปเลยเฮ้ยทุบไปเออนั่นแหละเราห้ามพลาดนะครับฮึบเฮ้ยปาไปเดี๋ยวก่อนอืมทันอยู่อุ้ยนึกว่าจะไม่ทันเย่ เลเวลหกมากระโดดทุบค้อนกันแบบนี้โอ้โหด้านหน้ามีถึงสี่ตัวกันเลยล่ะใจเย็นนะฮึบปาบแล้วก็โอ้โหป้องกันป้องกันอืมทุบคืนเขาเรียกว่าเคาน์เตอร์โอ้โหเดี๋ยวก่อน ด้านหน้าเดินแบบถือโล่แบบนี้เฮ้ยอืมกันได้ครับผมเฮ้ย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 อุ้ยทันไหมทันไหมทันเฮ้ยเอ้ยเรียบร้อยมานี่อือหือสะใจเหลือเกินมาเฮ้ยปุ้งไปกระโดดเย่ เลเวลเจ็ดไหนดูสิสมมุติว่าใช้ค้อนแบบนี้เดินไปเรื่อยๆเอ้าจะข้ามไม่ได้นี่เองโอเคต้องกระโดดโอ้ยประชิดเหลือเกินมาวิ่งวิ่งกันหน่อยอืมด้านหน้าอู้ยิงมาแบบนี้ไม่โดนอยู่แล้วเฮ้ยรีบเร็ว เกือบตายครับผมปาบนี่ขวาซ้ายหลังแหวนนี่ครับผมปืบสองตัวขึ้นจะเป็นการกระโดดทุบผืนปั๊บ ปั๊บมาไปต่อเลยเพื่อนเรียบร้อยเลเวลที่แปดมาดูซิจะมีอะไรสุดล้ำอีกไหมเอ่ยอ้าวอะไรวะเนี่ยแม่เกิดบ้าอะไรขึ้นโอ้โหเจ้าพวกนี้มาได้เชงเอาคืนกันหน่อย <laughs> มาเฮ้ยใช้หอกไม่น่าจะดีเฮ้ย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 อืมอีกตัวกำลังจะมาเฮ้ยปาหอกไปฮึบเดี๋ยวก่อนป้องกันป้องกันนี่เคาน์เตอร์คืนมาปีนขึ้นปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ใช้ค้อนเฮ้ยปาหอกไม่ได้กับพวกนี้อีกแล้วโอ้โหกระเด้งบาบดูสิอยากจะปาหอกใส่เจ้าพวกนี้จริงๆนี่ผมป้องกันอยู่ได้ <laughs> เฮ้ยจะโปเข้าไปมาพอกระโดดปุ๊บต้องเปลี่ยนเป็นค้อนทันทีนี่ล่วงไปซะเถอะเย่ ไหนดูสิจะมีอาวุธอะไรแปลกๆอีกไหมเอ่ยตอนนี้ยังไม่เจออะไรมาวิ่งใกล้ปุ๊บทุบทันทีสองตัวต้องแบบนี้ปั๊มลงพื้นกระโดดไปไปไปกระโดดฮึบอืมรัศมีอย่างที่บอกว่าโคตรจะไกลนี่ผมบาบขึ้นด้านบนไปสิเพื่อนเออนั่นแหละปั๊บปั๊บเฮ้ยโอ้โหแล้วก็ด้านหน้าฮึบอือค่อยๆทุบมาสองตัวเหมือนเดิมปลิวปลิวไป เย่ เลเวลสิบจนได้อือคราวนี้ก็จะยากขึ้นนิดหน่อยอ้าวอะไรวะเนี่ยมาทุบเสร็จต้องรีบป้องกัน โยนไปเออเรียบร้อย มากระโดดปั๊บจากนั้นก็ทุบพื้นบาบค่อนข้างจะสะใจเหลือเกินนะเกมนี้ เอาละกระโดดฮึบทุบปาบป้องกันเออเหมือนจะยากครับผมอืมแต่ก็ต้องสมองคิดกันให้รวดเร็วว่องไวอู้ด้านหน้ามีกันอยู่เยอะเนี่ยผมปั๊บป้องกันก่อนเฮ้ยจะอืมแล้วก็อีกสองตัวทำร้ายฉันไม่ทันหรอกเลเวลสิบเอ็ดอืมอาวุธก็ค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะเพื่อนหรือว่าจะมีอาวุธเพียงเท่านี้เฮ้ยด้านหน้าเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ยวิ่งไปใกล้มากใจเย็นนี่ปาหอกได้ไหมไม่ได้ต้องปากับตัวที่อยู่ด้านบนเอาละป้องกันกันก่อนมาตอนนี้เพ่งอ่าอีกตัวนึงเพ่งโอ้โหโอ้โหจะล่วงจะล่วงจะล่วงครับผมมาปาหอกตรงนี้ไม่ถึงปะโถเฮ้ยชุบเฮ้ยป้องกันวิ่งข้ามไปได้เลยไม่เอ่ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดินย้อนกลับได้ด้วยเอ้าหูยเกือบตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าแม่เล่นพิเรนไปนิดหนึ่งมาเอาจริงหน่อยสิเพื่อนนี่แหละเราต้องกระโดดปุ๊บป้องกันปั๊บแบบนี้เป่งเป่งเป่งศัตรูมันโหดครับผมเฮ้ยอายะอ่าเคาน์เตอร์พอดีอุ้ยเหนื่อยเหลือเกินนะเกมนี้ปั๊บสมองต้องคิดแบบ ตลอดเวลานี่แหละจิ้ว จิ้วด้านหน้าครับผมนี่ต้องกำจัดเจ้าพวกนี้โอ้โหศพมาดิ้นอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ปั๊บปั๊บมาจิ้วอุ้ยเออกระซวกไส้ตายซะเถอะเย่ เอาละโอ้โหพื้นสีเขียวสบายตาจ่าเข้าไปมาจ่าเข้าไป <laughs> กระโดดครับผมดึงดึงแล้วก็เฮ้ยอุ้ยเอ้าทุบปุ๊บตายปั๊บควรจะป้องกันงั้นก่อนสินะอืมได้สิไม่มีปัญหากระโดดปุ๊บมาก็ป้องกันทันทีเฮ้ยจับเอ้ยแล้วก็ทุบมันก่อนเพื่อนนี่ป้องกันต่อจึ๊กแล้วก็ปาไปสองตัวแม่เก๋าดีนักมากระโดดทุบลอยขึ้นฟ้าเฮ้ยชึบเฮ้ยอืมไปก่อนตัวนึงเรียบร้อยเรื่อยๆเรื่อยๆมาอืมด่านค่อนข้างจะไกลขึ้นนะครับผมคราวนี้เฮ้ยด่านสิบสองเองอืมด่านหน้าหน้าน่าจะมีความยากที่มากกว่านี้ด่านสิบสามโอ้โหเหลืองตาไปหมดเลยนี่ไปก่อนกลุ่มแรกเฮ้ยเฮ้ยป้องกันเป่งๆเฮ้ยนี่กระเด็นเอาละอุ้ยปลาหอกได้แม่ถ้าเป็นตัวที่ไม่มีโล่งั้นสินะเอาละเฮ้ยเฮ้ยป้องกันไปก่อนเพื่อความชัวร์ครับผมไอตัวโล่พวกนี้นี่บอกเลยว่าแม่น่ารำคาญเหลือเกินปาหอกก็ไม่ได้เฮ้ยมากันไว้ก่อนโอ้โหใจเย็นใจเย็นฮึบอืมเฮ้ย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 โอ้ยแม่สติต้องรวดเร็วโอ้โหโล่ยังเยอะป้าบอืมเหลือตัวสุดท้ายโดนซะเถอะสุดยอดเลยเพื่อนเย่ เอาละด่านสิบสี่มาทุบทีเดียวหายครับผมเฮ้ยแม่เราก็เนี่ยผมปาหอกแบบนี้ก็ได้เฮ้ยชึบทุบไปโบ๊ะเข้าไปเออจากนั้นก็ลองใช้เป็นหอกอันนี้เฮ้ยจะล่วงเอ้าแม่ถ้าไม่ได้ใช้ท่ากระโดดอยู่ไม่สามารถข้ามได้งั้นเหรอเฮ้ยก็เพิ่งรู้เหมือนกันเอ้ยเอาใหม่แม่ปะโถปาค่อยๆค่อยๆปาไปก่อนชึบอืมนี่แหละหืมกลางโล่ท่าทางจะชัวร์สุดเนี่ยผมเฮ้ยสองตัวนี่แหละหมุนกระโดดปั๊บทุบไปบึ้งเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้ทุบเหมือนเดิมอือหือ <laughs> ตัวโล่ก็ตัวโล่เถอะเฮ้ยเฮ้ยปาไปก่อนปั๊บนั่นแหละโอ้ยยิงออกไปแล้วเจ้าพวกนี้กระจอกหุย โอเคสองตัวด้านหน้ากางโล่ก่อนวิ่งเข้าไปเอาค้อนทุบอืมจะชัวร์กว่าเพื่อนเย่ เลเวลสิบห้ามาดูสิอู้สี่ตัวด้านหน้าเฮ้ยป้องกันแบบเอ้าใช้อาวุธไม่ทันมาปั๊บแล้วก็ไม่ให้เสียเวลาอืมไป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 ฟาดไปเพื่อนกระโดดปึ๊บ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 ไม่ใช่กระโดดปีนสิเฮ้ยปาไปเออป้องกันนี่แน่เรียบร้อยทุบหน่อยทุบหน่อยเอ้ยทุบให้นิ่มมาโลก็โลเถอะแม่เจอค้อนไม่ไหวเหมือนกันโอ้โหด้านหน้าเอายังไงกันดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยเดี๋ยวก่อนตัวนั้นก็ยิงตัวนี้ก็ฟันเอ้ยโอ้ยมาป้องกันก่อนปั๊บนี่แหละปาหอกจึกเร็วเร็วเอ้ยเกือบไม่ทันการมาฮึบบุ้ง <laughs> ห้าตัวกระเด็นเรียบร้อยก็ค่อนข้างจะไม่มีอะไรแล้วนะลูกเล่นก็คล้ายๆเดิมขอเป็นด่านสุดท้ายละกันเลเวลสิบหกมากระโดดหมุนเฮ้ยจะปึ๊บเฮ้ยป้องกันเออกระโดดทุบรีบเข้ารีบเข้าทันไหมไม่ทันนะผมดีนะกางโล่ทันนะเนี่ยมากระโดดทุบเหมือนเดิมแล้วก็เจ้านี่ขอใช้หอกปาไปก่อนตัวแรกอืมอู้เหนื่อยเหลือเกินโอเคขึ้นด้านบนสามตัวนี้เอาค้อนทุบกระเด็นเหมือนเดิมนะป้องกันแล้วก็ฟาดไปก่อนนี่ค่อยๆเดินจึ๊กจึ๊กเฮ้ยปาไปเอ้าเฮ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ยตกใจหมดโอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่ใช้ฝึกประสาทสัมผัสได้อย่างดีเยี่ยมเหมือนกันนะเราต้องคิดอะไรอย่างว่องไวในการเล่นถือว่าได้ฝึกตัวเองละกันสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ